คุณอาจไม่เคยรู้ว่าเราเป็นใคร หรือทำอะไร
ขอนี้ทำเพื่อผอ
เอามือขึ้นมาซ่องคางนะลูกนะคางละซี่
หก
เพราะสิ่งที่เราทำมันลอยอยู่ในอากาศ
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของหญิงสาวลึกลับในชุดสีดำ
และพร้อมตามติดคุณไปไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เพื่อขับเคลื่อนและขยายโอกาสในการสื่อสารไปสู่ทุกคน
ยาย ผมทีมกู้ภัยนะยาย ผมเห็นโพสต์ของยายแล้วนะ
<laughs> ลูกค้าต่อไปนี่ครับซ่องโลกันนะครับต้มยำร้อยนะครับหรือว่านึ่งนาวนะร้อย
เพื่อให้การสื่อสารของคุณเป็นมากกว่าการสื่อสาร